ท่ามกลางขุนเขาอันสลับซับซ้อน แสงอาทิตย์แรกขึ้นสู่ท้องฟ้า ภาพวิถีชีวิตของชุมชนมุสลิมแบบดั้งเดิม ได้ดำเนินต่อไป ดังเรือล่องกระแสน้ำอย่างเรียบง่าย สถานที่แห่งนี้คือ กิ่งอำเภอสุขสำราญ อยู่ทางตอนใต้ของจังหวัดระนอง ห่างจากตัวจังหวัดระนองประมาณ 98 กิโลเมตร แม้ประชากรบางส่วนในพื้นที่จะนับถือต่างศาสนากัน แต่ก็สามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างสมานฉันท์และกลมเกลียวค่ะ กิ่งอำเภอสุขสำราญแห่งนี้ เป็นพื้นที่ที่มีทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ มีภูมิประเทศสวยงาม ประกอบด้วยภูเขา ชายทะเล และป่าชายเลน ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ผู้มาเยือนหลายท่านปฏิเสธไม่ได้ว่ายากจะลืมเลือน นอกจากทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์แล้ว กิ่งอำเภอสุขสำราญยังมีแหล่งโบราณคดี ซึ่งสามารถกล่าวได้ว่า แหล่งโบราณคดีแห่งนี้เป็นเมืองท่ายุคแรกๆของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ที่มีการติดต่อทางการค้ากับอินเดียอย่างชัดเจนค่ะ
ในชุมชนเนี่ยค่ะ มีอะไรที่น่าสนใจบ้าง
แหล่งโบราณคดีของลูกปัดนี้มันจะมีอยู่สองสามแหล่ง
จากการสัมภาษณ์ชาวบ้านบางท่านทำให้ทราบว่ายังมีพื้นที่บางส่วนในกิ่งอำเภอสุขสำราญที่แม้จะถูกจัดตั้งเป็นแหล่งโบราณคดี และได้รับการดูแลจากสำนักงานศิลปากรที่ 15 ภูเก็ตแล้ว ก็ยังมีการลักลอบขุดลูกปัดโบราณกันอยู่ทั่วไป ทำให้เกิดความเสื่อมโทรมทางธรณีวิทยา และลูกปัดโบราณ รวมทั้งโบราณวัตถุอื่นๆ ได้หมดลงไปเรื่อยๆ เป็นที่น่าวิตกว่าในอนาคตอันใกล้นี้ ลูกปัดโบราณคงหมดไป และเยาวชนรุ่นหลังคงไม่มีโอกาสได้ศึกษาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นตนเอง ทั้งจากแหล่งโบราณคดีและโบราณวัตถุ
ขุดได้แล้วเอาไปไหนอะคะ
ก็ค่ายอยู่นะนี่ก็มาซื้อที่บ้าน
จากไหนอะคะ
ก็มาทัวภูเก็ต
อืม
สุราษฎร์กระบี่ชุมพรก็มาทัวหมด
อืม มาจากกระบี่ชุมพรก็มีอืม
ภูเก็ตก็มา
อืม
ทัว
อืม
เหมือนกับข้างบนนู้นไฟอะไรอะอยุธยาสุพรรณบุรีไฟนู้นเขาก็มาเล่แถวนี้เหมือนกันนะ
อืม
พอมันขึ้น
และนี่คือแหล่งซื้อขายลูกปัดโบราณค่ะ จะเห็นได้ว่าลูกปัดโบราณที่ขุดพบมีจำนวนมาก แม้แต่ละเม็ด แต่ละชนิดจะถูกตีราคาด้วยความรู้เท่าไม่ถึงการไว้สักเท่าไหร่ก็ตาม แต่นี่คือขุมทรัพย์ทางปัญญาอันมีค่า ต่อการศึกษาประวัติความเป็นมาของท้องถิ่นแห่งนี้ได้เป็นอย่างดี แม้การดำเนินชีวิตของแต่ละบุคคลจะมีรูปแบบที่ต่างกันตามเหตุและผลของชีวิต แต่คุณค่าในชีวิตนั้นย่อมไม่ต่างกัน แล้วแต่ว่าใคร จะประเมินค่าเป็นสิ่งใด
ลูกปัดภูเขาทอง ปัดภูเขาทอง ปัดภูเขาทอง รู้จักค่ะ จักค่ะ
ในอีกมุมหนึ่งของกิ่งอำเภอสุขสำราญ ณ โรงเรียนบ้านภูเขาทอง ได้เกิดความร่วมมือระหว่างผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนที่มีแนวคิดเดียวกันต่อการอนุรักษ์ลูกปัดโบราณมิให้สูญหายไปจากท้องถิ่น ได้พยายามรวบรวมลูกปัดจากนักเรียนเครือข่ายนักอนุรักษ์ลูกปัดโบราณ เพื่อก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเล็กๆในโรงเรียน โดยหวังว่าจะเป็นจุดเริ่มต้นของการอนุรักษ์ลูกปัดโบราณ และยังเป็นแหล่งศึกษาข้อมูลประวัติความเป็นมาของชุมชนอย่างยั่งยืนและถาวร
น้ำเงิน1 เมตร ของเราเลยก็ได้น้องโยมบอก
สวัสดีครับผมพันตำรวจเอกชินวัฒน์เปรมสง่า ตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจภูธรกิ่งอำเภอสุขสำราญ
จริงๆ แล้วในการขุดลูกปัดที่ท่านว่าค่ะผิดกฎหมายหรือเปล่าคะ
ข้อมูลที่ได้จากกรมศิลปากรทราบว่าที่โบราณสถานที่ ภูเขาทองนี้ได้ ประกาศเป็นเขตโบราณสถานแต่ไม่ได้ขึ้นนะครับเป็นทะเบียน ก็การเข้าไปขุดค้น โบราณสถานซึ่งผิดกฎหมายอยู่แล้วซึ่งมีพระราชบัญญัติโบราณสถาน ปีพ.ศ. 2504 กำหนดไว้ ผิดชัดเจนทั้งผู้ที่เข้าไปขุดและผู้ที่ครอบครองก็มีความผิดนะครับสำหรับผู้ที่บุกรุกเข้าไปขุดหรือทำให้เสื่อมสภาพของโบราณสถานเนี่ย มีโทษจำคุกตั้งแต่ 5 ปีขึ้นไปปรับตั้งแต่ 700,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดโบราณสถานอันนี้ได้ขึ้นทะเบียนแล้วเนี่ยมีโทษจำคุกตั้งแต่ 10 ปีปรับ 1 ล้านบาท ครับก่อนอื่นก็ต้อง ขอแสดงความดีใจกับชาวบ้านสุขสำราญนะครับที่ได้มีคณะอาจารย์และ นักเรียนบ้านภูเขาทอง มีแนวความคิดและนโยบายที่จะอนุรักษ์ลูกปัดภูเขาทองซึ่งผมถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นสมบัติของชาตินะครับที่จะต้องอนุรักษ์ไว้เพื่อในการศึกษา โบราณสถานโบราณวัตถุและประวัติศาสตร์ความเป็นมา ของลูกปัดภูเขาทองนี้เพราะฉะนั้น การที่จะอนุรักษ์ไว้ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีนะครับ
ครับผมนายวิทูลสุชาติปลัดอำเภอหัวหน้าฝ่ายบริหารงานปกครอง ปฏิบัติราชการ แทนปลัดอำเภอผู้เป็นหัวหน้าประจำกิ่งอำเภอสุขสำราญครับการอนุรักษ์ลูกปัดโบราณของสุขสำราญนะครับก็อยากจะ อันดับแรกครับปลูกฝัง ให้ประชาชนได้มีจิตสำนึกในการที่จะรักและหวงแหนนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผู้นำชุมชน ผู้นำท้องที่นะต้องทำตัวและปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างโดยไม่รวบรวมไม่เก็บของสมบัติเหล่านั้นมาเป็นสมบัติของส่วนตัวนะ แล้วก็รณรงค์ ประชาสัมพันธ์ปลุกจิตสำนึกให้กับพี่น้องประชาชน ให้รักและหวงแหน โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ผู้นำท้องที่ผู้นำท้องถิ่นองค์กรปกครองท้องถิ่นและพี่น้องประชาชน นะครับ ให้ตระหนักในส่วนนี้นะครับเพื่อจะได้ เป็น โบราณวัตถุ ต่อไปเป็นที่ศึกษา ให้กับชนรุ่นหลัง
การศึกษาเป็นรากฐานที่สำคัญของชาติ นอกจากวิชาความรู้ที่สถาบันการศึกษาจะมอบแก่ผู้เรียนแล้ว ยังเป็นการแสดงความตระหนักรู้ถึงคุณค่าแห่งชีวิต ทั้งด้านคุณธรรม จริยธรรม และวัฒนธรรมไทย อันเป็นรากเหง้าที่สำคัญของชาติ ควบคู่ไปด้วยกับการรักษาสืบทอดศิลปะวัฒนธรรมของชาติ และความหลากหลายของวัฒนธรรมท้องถิ่น เพื่อเชิดชูคุณค่าและจิตวิญญาณของความเป็นไทย ตลอดจนสร้างความสามัคคี เอื้ออาทร สมานฉันท์ของสังคมและประเทศชาติ ความสำคัญของประวัติศาสตร์ท้องถิ่นนั้น เปรียบเสมือนรากแก้วของต้นไม้ ที่ช่วยยึดลำต้นไว้กับผืนดิน หากปราศจากมรดกทางวัฒนธรรมแล้ว เรายังจะรู้รากเหง้าของเราได้อย่างไร และคงไม่ต่างจากต้นไม้ไร้ราก ซึ่งสักวันหนึ่ง คงจะหักโค่นลงมาในไม่ช้า ดูเหมือนว่าเยาวชนจะเป็นความหวังสำคัญของชุมชน ที่จะให้คำตอบว่ามรดกแห่งแผ่นดินจะคงอยู่ต่อไปได้อย่างไร คงไม่ใช่คำถามที่หวังคำตอบจากฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง เพียงแค่การตระหนักถึงคุณค่าแห่งพื้นแผ่นดินเกิดร่วมกัน ระหว่างคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ ซึ่งเปรียบเสมือนตาน้ำที่ไหลมารวมกันจนเกิดแม่น้ำสายใหญ่ ให้สรรพชีวิตได้ใช้ประโยชน์และดำรงชีวิตอย่างมีความสุขร่วมกันได้ตลอดไป